สวัสดีครับ วันนี้หมอยาข้างบ้านจะพามาดู ยาสมุนไพรชุดหนึ่งนะฮะหรือ ตำรับยาตำรับหนึ่งนะครับที่ ถูกพูดถึงกันมากนะครับ ทั้งในโซเชียลแล้วก็ ทั้งแพทย์แผนไทยที่ใช้รักษาอาการไข้ แล้วก็ อาการโควิด นะโควิด -19 นะครับ ตัวนี้คือยา 5 รากนะครับนะ ยา 5 รากนี่เคยถ่ายให้ดู หลายครั้งแล้วนะครับ แต่ว่าตอนนั้นเป็นตัวสมุนไพรแยกชนิดต่างๆนะครับแต่ตอนนี้จัดรวมเป็นชุดแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เนี่ย นะฮะ จัดประกอบเป็นยาสำหรับฝนนะครับที่ใช้ยาฝนเพราะว่าตัวยามันหายากนะฮะถ้าต้มนี่ก็ใช้ได้แป๊บเดียวนะฮะ หนึ่งหม้อนี่ก็จะ กินได้ไม่กี่คนนะครับ แต่ถ้าใช้เป็นยาฝนแบบนี้ ใช้ได้ทั้งหมู่บ้านนะครับประหยัดยาด้วยนะครับไม่เปลืองยานะฮะ นี่ตัวยา 5 รากนะฮะ ก็จะประกอบไปด้วยนะครับ นี่รากมะเดื่อชุมพรนะครับ นะ รากมะเดื่อชุมพรนะครับรากคนทานะครับ รากเท้ายายม่อมนะฮะ รากจิงชี่นะครับ รากยานางนะครับ รากยานาง5ตัวนะครับใช้ทำยาฝนตัวนี้ใช้ได้เป็นปีนะครับ โอ้ใช้ได้นานมากครับไม่ใช่เป็นปีหรอกฮะ ทำยาฝนมันไม่เปลืองนะครับ แต่ถ้าทำยาต้มนี่ มัดหนึ่งนี่ กินได้แค่ประมาณ7วันเท่านั้นนะครับหมดแล้วนะก็เลยแนะนำให้ ทำเป็นยาฝนดีกว่านะครับประหยัดยานะ มีติดบ้านไว้ก็ อุ่นใจนะครับ เป็นยาสำหรับกระทุ้งพิษไข้ต่างๆนะครับ นะ อาการไข้ต่างๆไม่ให้มันลงปอดลงตับนะครับกระทุ้งเอาพิษออกแล้วก็ใช้ยา เขียวนะครับใช้ยาเขียวหรือจันทลีลานะ ประสาทจันแดงหรือประสาทฟ้าทะลายโจรนะครับแก้ไข้ด้วยนะครับ การรักษาตามแผนไทยจะมียาหลายตัวนะครับ ก็จะมียากระทุ้งพิษไข้นะครับ ยาแก้ไข้นะฮะยา แปรไข้ยาครอบไข้นะครับ เพื่อไม่ให้พิษต่างๆมันสะสมอยู่ในร่างกาย ตัวนี้เป็นรากยานางสวยๆนะครับ นี่ครับ ยาดีที่ต้องมีติดบ้านไว้นะครับยา 5 รากนะครับ